ร้านค้าเคยเจอปัญหาแบบนี้ แบบนี้ หรือว่าแบบนี้ไหมคะ และไม่รู้ต้องทำยังไงต่อ Shopee Clinic EP นี้โบมีวิธีแจ้งปัญหาด้วยตนเองมาบอกกันค่ะ ในการขายสินค้าออนไลน์อาจจะเกิดปัญหาต่างๆ เช่น เรื่องการเงิน เรื่องการขนส่ง มันน่าปวดหัวใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้น วันนี้โบจะพาร้านค้าไปรู้จักกับศูนย์แจ้งปัญหาสำหรับผู้ขายกันค่ะ ศูนย์แจ้งปัญหาสำหรับผู้ขาย คือฟีเจอร์ที่ร้านค้าสามารถแจ้งทุกปัญหาเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Shopee และสามารถติดตามสถานะของปัญหาที่แจ้งได้แบบ Real Time พร้อมทั้งติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้สะดวกยิ่งขึ้นในหน้าเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้ฟีเจอร์ศูนย์แจ้งปัญหาสำหรับผู้ขายพร้อมๆกันเลยค่ะ เมนูศูนย์แจ้งปัญหาสำหรับผู้ขายจะอยู่ในหน้า Seller Center ร้านค้าเลื่อนลงมาด้านล่างสุด แล้วคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้ว ร้านค้าสามารถเลือกหัวข้อของปัญหาได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งจะมีหัวข้อการจัดส่ง การละเมิดนโยบาย สินค้า การดำเนินการทั่วไป การคืนเงินคืนสินค้า เครื่องมือส่งเสริมการขาย และปัญหาเกี่ยวกับการเงินค่ะ ซึ่งในแต่ละหัวข้อก็จะมีปัญหาให้ร้านค้าเลือกอีกทีค่ะ ในคลิปนี้โบขอยกตัวอย่างปัญหาที่ร้านค้าเจอบ่อยๆ จากในกลุ่มผู้ขายค่ะ นั่นก็คือปัญหาคิดค่าจัดส่งและน้ำหนักเกิน เดี๋ยววันนี้โบจะพาร้านค้าไปแจ้งปัญหานี้กันค่ะ เมื่อเรากดเลือกหัวข้อคิดค่าจัดส่งและน้ำหนักเกิน จะมีฟอร์มขึ้นมาให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ ค่ะ ร้านค้าต้องกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน และตรวจสอบข้อมูลที่ร้านค้ากรอกทั้งหมดให้ถูกต้อง ก่อนที่จะกดยืนยันด้วยนะคะ หลังจากร้านค้ากดยืนยันแล้ว ข้อมูลจะถูกส่งไปยัง Shopee ร้านค้าสามารถเช็คสถานะคำร้องของฉัน ได้ที่หน้าศูนย์แจ้งปัญหาสำหรับผู้ขายค่ะ และเมื่อทาง Shopee ได้รับเรื่องแล้ว จะมีอีเมลจาก Shopee ส่งมา ร้านค้าควรเช็คอีเมลด้วยนะคะ โบขอเน้นย้ำนะคะว่าร้านค้าต้องเช็คอีเมล เพราะถ้าหากทาง Shopee เนี่ยต้องการเอกสารเพิ่มเติม ร้านค้าจำเป็นจะต้องอัปโหลดและส่งผ่านทางอีเมลค่ะ และถ้าหากร้านค้าสงสัยว่านี่ใช่อีเมลจริงๆของ Shopee ไหม หรือว่าเป็นมิจฉาชีพ ร้านค้าสามารถดูรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ร้านค้าก็สามารถแจ้งปัญหาได้ด้วยตนเองแล้วค่ะ ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกสุดๆ ไปลองใช้กันดูนะคะ ก่อนจบโบขอแนะนำให้ร้านค้าเก็บหลักฐานและข้อมูลเกี่ยวกับการขายเอาไว้ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของร้านค้าในการแจ้งปัญหานั่นเองค่ะ และสำหรับ Shopee Clinic EP นี้ก็จบลงแล้ว หากร้านค้ามีปัญหา หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ EP นี้โบต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย